วันนี้มาดูการทำรากฟันเทียมนะครับเพื่อช่วยยึดฟันปลอมถอดได้แบบทั้งปากนะครับ สำหรับคนไข้ที่สูญเสียฟันไปแล้วทั้งปากนะครับอาจจะคุ้นเคยดีกับฟันปลอมแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นฟันปลอมแบบถอดได้นะครับ คนไข้สามารถถอดเข้าถอดออกเองได้นะครับเจ้าฟันปลอมถอดได้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะทำจากวัสดุที่เรียกว่าอะคริลิกนะครับหรือถ้าให้เห็นภาพชัดๆก็คล้ายๆพลาสติกนะครับ มีส่วนประกอบของฟันที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ฐานฟันนะครับเขาเรียกว่าฐานฟันปลอมนะครับที่เป็นสีชมพูคล้ายๆเหงือกนะครับ ฟันปลอมถอดได้พวกนี้นะครับจริงๆมีข้อดีคือค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ไม่แพงนะครับสามารถทำให้เสร็จได้ในเวลาไม่ได้นานนะครับ แล้วก็คนไข้สามารถถอดเข้าถอดออก เพื่อมาทำความสะอาดเองได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับก็คืออาจจะมีส่วนของฐานฟันปลอมนะครับที่เอาไปวางอยู่บนเพดานปากนะครับหรือวางอยู่บนเหงือกที่ฐานมันอาจจะค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนะครับในการใส่นะครับ ต้องอาศัยการปรับตัวของคนไข้นะครับเพื่อให้คุ้นเคยกับมันนะครับให้คุ้นเคยกับการใช้งานนะครับแล้วก็การรับแรงบดเคี้ยวที่อาจจะไม่ได้ดีเท่าฟันปลอมติดแน่นนะครับแล้วก็ในบางกรณีนะ มันอาจจะหลวมหรือว่าขยับบ้างนะครับตอนใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าคนไข้นะครับมีปัญหาว่าฟันปลอมที่ใส่อยู่เนี่ยมันหลวมนะครับเบื้องต้นผมจะแนะนำว่าอาจจะกลับไปให้คุณหมอประเมินก่อนนะครับเพราะว่าการที่ฟันปลอมของคุณหลวมเนี่ยครับบางทีมันอาจจะเกิดจากฟันปลอมของท่านเนี่ย ไม่ได้แนบกับเหงือก นะครับแปลว่า เฮ้ยทำไปใหม่ๆเนี่ยบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยฟันปลอมมันแน่นดีครับใช้งานไป3ปี4ปีรู้สึกว่าฟันปลอมมันเริ่มหลวมและมันหลุดง่ายนะครับไม่ได้แน่นเหมือนเดิมนะครับ การที่ฟันปลอมมันหลวมขึ้นนะครับจริงๆมันเกิดจากฐานของกระดูกมันมีการละลายตัวนะครับซึ่งผมแนะนำว่าบางทีลองปรึกษาคุณหมอบางทีทำฟันปลอมชุดใหม่เนี่ยฟันปลอมของท่านก็แน่นขึ้นแล้วนะครับแต่สำหรับคนไข้ที่ทำแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฟันปลอมมันยังไม่ได้แน่นอยากให้ฟันปลอมแน่นกว่านี้นะครับ หรืออยากให้ฟันปลอมมันเล็กลงหน่อยได้ไหมนะครับเล็กลงจะได้ใส่สบายหน่อยนะครับ มันสามารถทำได้โดยการใช้รากฟันเทียมนะครับ ไอ้เจ้ารากฟันเทียมนะครับก็คือการที่คุณหมอจะฝังรากฟันเทียมลงไปในเหงือกนะครับจริงๆคือฝังลงไปในกระดูกของคนไข้นั่นแหละนะครับแต่ถ้าอธิบายง่ายๆก็ฝังลงไปในเหงือก แล้วก็ใช้ฟันปลอมเดิมของคนไข้นะครับ เอามายึดเกาะนะครับกับรากนะครับ รากฟันเทียมเนี่ยเหมือนเสาให้ฟันปลอมเกาะนะครับเพราะฉะนั้น พอฟันปลอมที่มันมีเสามาเกาะเนี่ยฟันปลอมมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ คุณหมอโดยทั่วๆไปนะครับก็คือฟันล่างนะครับคุณหมอจะใช้จำนวนรากฟันเทียมนะครับประมาณ2ราก ถึง4รากนะครับ บางกรณีนะครับคุณหมอจะใช้แค่2รากนะครับหรือบางกรณีใช้4รากนะครับการที่ใช้รากฟันเทียมมากกว่านะครับแน่นอนความแน่นของฟันปลอมก็ดีกว่านะครับการรับแรงนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยฟันเราอะวางอยู่กับเหงือกถูกไหมครับ ถ้ามีรากฟันเทียมก็เหมือนเป็นเสาให้ฟันปลอมมันเกาะแล้วก็แรงในการเคี้ยวมันก็ จะช่วยรับนะครับเหมือนการที่เรามีเสาบ้านนะครับมันก็ช่วยรับแรงนะครับการที่มีเสามากกว่าก็รับแรงได้ดีกว่านะครับ สรุปก็คือฟันล่างนะครับคุณหมอจะใส่ประมาณ2รากถึง4รากนะครับ แต่ในฟันบนนะครับส่วนใหญ่คุณหมอจะใส่แนะนำให้ใส่4รากขึ้นไปนะครับด้วยเหตุผลที่ว่า ฟันบนนะครับตัวกระดูกมันจะไม่ได้แข็งเหมือนฟันล่างนะครับเพราะฉะนั้นจะแนะนำเบื้องต้นคือฟันบน4รากขึ้นไปนะครับ ทีนี้รูปแบบของ เสาเนี่ยจริงๆผมจะให้ดูว่า คุณหมอก็จะมีเสาหลายแบบนะครับโดยทั่วไปคือฝังรากฟันเทียมไปก่อนนะครับคุณหมอก็จะมีเสาเป็นหัวกลมๆนะครับแบบนี้เขาเรียกหัวบอลนะครับ หรือเสาอีกแบบหนึ่ง attachment นะครับแล้วก็จะมีเสาอีกหลายๆแบบนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณหมอเลือกใช้นะครับหรือบางกรณีนะคุณหมอจะทำเป็นเขาแบบนี้เขาเรียกว่าบาร์นะครับเป็นเสาที่เชื่อมกันนะครับเสาแล้วมีอะไรเชื่อมกันนะครับ แบบนี้นะครับก็ หลักการคล้ายๆกันนะครับคือทำให้ฟันปลอมของคนไข้ เกาะแล้วแน่นขึ้นนะครับบางกรณีนะครับ ที่เราสามารถทำได้คือถ้าเราใส่รากฟันเทียม ในจำนวนที่เหมาะสมบางทีคุณหมอสามารถ ตัดฟันปลอมของคนไข้ให้เล็กลงได้นะครับมันก็จะช่วยหนึ่งคือช่วยยึดเกาะแล้วนะครับฟันปลอมแน่นขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ฟันปลอมมันเล็กลงนะครับการใส่หรือการใช้งานก็สะดวกสบายขึ้นนะครับยังไงนะครับก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับว่า ในเคสของท่านน่ะ มันจำเป็นจะต้องใช้รากฟันเทียมไหมนะครับบางกรณีแค่ทำฟันปลอมชุดใหม่คนไข้ก็ happy แล้วนะครับหรือ ถ้าทำใหม่แล้วมันยังไม่แน่นจริงๆนะครับก็ลองปรึกษาคุณหมอดูว่าอาจจะใช้รากฟันเทียมเพื่อแก้ปัญหา ฟันปลอมหลวมฟันปลอมขยับได้นะครับยังไงลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับ